สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านนะคะ คราวนี้เป็นคลิปของ การเตรียมดินนะคะ เป็นการ เขาเรียกอะไรนะ คราดดินใช่ไหมคะ พรวนดินด้วยรถไถเดินตามค่ะ รถไถนี้นะคะ เป็นรถไถที่ ใช้มานานแล้วเนาะ คือก่อนหน้าที่จะมีรถไถอันนี้ก็จะเป็นการดำแบบธรรมดา ดำมือหรือว่าอะไรทำนาแบบธรรมชาตินะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมามีรถไถแบบเดินตามใช่ไหมคะ ก็ จะดีขึ้นจากการที่ใช้ดำนาก็จะเร็วขึ้น พอณปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นรถไถแบบเป็นเครื่องจักรแล้วเนาะ มันก็จะเร็ว แต่ว่าที่บ้านก็ยังมีการใช้รถไถแบบเดินตามนะคะ ส่วนที่เห็นนี้นะคะ เป็นกระท่อมที่เขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ไปสร้างกระท่อมไว้อยู่ ข้างนานะคะ แล้วก็ เลี้ยงวัวไปด้วย แล้วก็เก็บฟางไว้เป็นก้อนๆ เห็นไหมคะ เป็นเรียงไว้เป็นก้อนๆ เพื่อ เอาไว้เก็บให้ วัวกินนะคะ ช่วงหน้าแล้งจะไม่มีหญ้านะคะ ก็ให้กินฟางนะคะ ก็ที่เห็นอยู่นี้ก็ลุงแกกำลังที่จะคราดดินนะคะ เตรียมหว่านข้าวนาตมนะคะ ของนาปรังปีนี้ค่ะ ช่วงนี้ ซึ่งก็แกก็จะเริ่มประมาณ วันนี้ก็คือวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 เดือน 1 ค่ะ ก็กำลังที่จะเริ่มคราดเริ่ม เตรียมดินนะคะ เพื่อที่จะหว่านข้าว ก็ วิถีชาวบ้านนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ ไม่พลาดที่จะอยากเก็บวิดีโอมาให้ทุกท่านชมเผื่ออยากจะเห็นชีวิตแบบชาวนานะคะ สำหรับแจ็คเองก็ จริงๆแล้วก็อยากจะถ่ายทำ เรื่อยๆอะค่ะสำหรับการทำนา เพราะว่า ถึงเวลาที่ประมาณเดือนมิถุนาก็จะต้องเริ่มทำนาปีใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้แจ็คก็กำลังเริ่มที่จะเตรียมดินเหมือนกันค่ะ ปลูกปอเทืองบ้าง หรือว่า ไถกลบฟางบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ช่วงนี้แต่ว่าแจ็คไม่ได้ทำนา นาปรังอะค่ะ ก็จะ พอเห็นลุงเขาทำนาปรังนะคะ ก็เก็บคลิป มาให้ท่านผู้ชมที่อยากชมนะคะ ก็ลองชมชีวิตของบรรยากาศของชาวนาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้เป็นช่วงหน้าหนาวอะค่ะ แต่ว่าก็จะมีอากาศร้อนนะคะ ที่ ช่วงกลางคืนจะหนาว แต่ว่าช่วงกลางวันจะร้อนค่ะ แดดมากค่ะ ก็ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ก็ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นสิ่งที่ถูกใจสำหรับบางท่านนะคะ ที่ชอบบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ ขอบคุณค่ะ